วันจันทร์ที่สามสิบธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนสองปีมะโรง นำเสียง หลวงพ่อกิตติพุทโธ บรรยายธรรม กลับมาให้ทุกท่าน ได้รับฟังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งท่านได้ มรณะ ลาสังขารไปนานแล้ว ขอเชิญรับฟัง
กรรมประเภทที่สามคืออาจิณกรรม อาจิณกรรมนี้แปลว่ากรรมที่เราทำอยู่เนืองเนือง ทำอยู่เนืองนิดทำจำเจอยู่เสมอเสมออย่างเนี้ยเรียกว่าอาจิณกรรม เช่นคนเคยฆ่าสัตว์ก็ฆ่าสัตว์อยู่ทุกๆวันเป็นประจำคนทำบุญก็ทำบุญอยู่เป็นประจำทุกวัน การทำอยู่เสมอเสมออย่างเนี้ยเรียกว่าอาจิณกรรมมีทั้งกุศลและอกุศล อาจิณกรรมที่ทำอยู่เสมอเสมอเนี่ยก็จะมีอิทธิพลมากเหมือนกันท่านอธิบายว่าระหว่างอาจิณกรรมกับอาสันนกรรมเนี่ยอย่างไหนจะมีอำนาจแรงกว่ากัน เช่นอย่างคนฆ่าสัตว์อยู่เป็นประจำ กับคนที่นึกถึงกรรมที่เป็นกุศลเกิดขึ้นมาตอนใกล้ตาย อะไรจะให้ผล มากกว่ากันเรื่องนี้เคยมีปรากฏในสมัยพุทธกาลมีพระรูปหนึ่งโยมของท่านเนี่ยมีอาชีพฆ่าโคขาย ฆ่าวัวขาย อยู่ต่อมาท่านออกบวชพอท่านบวชแล้วท่านเป็นห่วงโยมห่วงโยมท่านว่าแม้โยมนี่ ทำบาปตลอดเวลา ถ้าไม่ช่วยเห็นจะไป คติที่ไม่ดีแน่ๆท่านก็หาทางช่วยโยมท่าน พอดีวันหนึ่งโยมล้มเจ็บลงท่านก็รู้แล้วว่า เจ็บคราวนี้คงไม่มีโอกาสที่จะ หายได้ ถึงอย่างไรจะต้องตายแน่นอน ท่านก็ถือโอกาสว่าจะต้องสนองคุณโยมก็ไปรับโยมท่านมาไว้ที่วัด แล้วให้ไปพักใกล้ๆกับเจดีย์จัดที่บูชา ไว้เรียบร้อย ดอกไม้ธูปเทียนเตรียมไว้ให้ แล้วก็ให้โยมท่านเนี่ยสักการะ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ท่านไปช่วยสงเคราะห์ให้ปรากฏว่าเมื่อโยมท่านตาย ได้ไปสวรรค์อันนี้ก็ด้วยอำนาจอาสันนกรรมที่เป็นกุศลเนี่ยอันนี้ก็ด้วยอำนาจอาสันนกรรมที่เป็นกุศลเนี่ยทำเมื่อตอนใกล้ตาย ส่วนอาจิณกรรมที่ฆ่าโคขายมาตั้งแต่หนุ่มตั้งหลายสิบปีนั้น ไม่มีโอกาสให้ผลแต่ไม่ใช่หมายความว่าอาจิณกรรมนั้นจะไม่มีโอกาสส่งผลมีโอกาสแต่เป็นโอกาสที่จะให้ผลในประวัติการ ในปฏิสนธิการเนี่ยไม่มีโอกาสให้ผลแต่อาสันนกรรมนั้นจะมีโอกาสให้ผลในปฏิสนธิการ คือระหว่างปฏิสนธิการกับประวัติการเนี่ยปฏิสนธิการนั้นหมายถึงให้ผลเมื่อตอนไปเกิดประวัติการนั้นให้ผลเมื่อเกิดแล้ว กรรมบางอย่างไม่มีโอกาสให้ผลเมื่อตอนเกิดแต่มันจะไปให้ผลเมื่อตอนเกิดแล้ว เช่นอย่างปัจจุบันเนี่ยเราเกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะอำนาจของอาสนกรรมที่เป็นกุศลส่งผลให้จึงได้เกิดเป็นมนุษย์แต่พร้อมกันนั้นเราก็เคยทำกรรมมาก่อนเราอาจจะมีอาจิณกรรมที่เป็นอกุศลในอดีตชาติก็ได้ แต่อาจิณกรรมอันนั้นมันไม่มีโอกาสส่งผลในปฏิสนธิการ คือไม่มีโอกาสที่จะให้เราไปเกิดในอบาย แต่เรามาเกิดในสุคติภูมิได้เนี่ยก็เพราะกุศลกรรมส่งผลมาก่อนแต่เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว อาจิณกรรมที่เป็นอกุศลในอดีตนั้นมันก็จะมาให้ผลในในประวัติการ เป็นอปราปริยเวทนียกรรม กรรมชนิดนี้จะตามให้ผลจนกว่าจะถึงนิพพาน ตราบใดที่เรายังไม่ถึงนิพพานกรรมกรรมอันนี้จะตามให้ผลตลอดเวลา เนี่ยเพราะฉะนั้นบางท่านเกิดมาแล้ว ตลอดชีวิตจึงเป็นการชดใช้กรรม คือเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วล่ะแต่ว่าตลอดชีวิตของการเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นการชดใช้หนี้กรรมตลอดเวลา อันนี้ก็เพราะว่าอกุศลกรรมนั้นส่งผลมาในประวัติการ แต่เพราะฉะนั้นอาสนกรรมกับอาจิณกรรมเนี่ย อาสนกรรมนั้นให้ผลก่อนแม้อาจิณกรรมจะเป็นกรรมที่หนักกว่าเพราะว่าทำตลอดเวลาจำเจอยู่เสมอๆเนี่ยก็ยัง ให้ผลสู้อาสนกรรมไม่ได้ ทีนี้ในกรณีของบุคคลผู้ที่ทำ อาจิณกรรมที่เป็นกุศลด้วยอาสนกรรมที่เป็นกุศลด้วย ก็จะได้ ช่วยเป็นกำลังสนับสนุนได้ทั้งสองทางทั้งปฏิสนธิและปวัติคือเกิดดีด้วยเมื่อเกิดดีแล้วตลอดชีวิตก็มีแต่ความสุขความเจริญเพราะว่าได้ทำกุศลอยู่เนืองๆทำอยู่เป็นประจำเนี่ยอย่างสาธุชนที่ใส่บาตรเป็นประจำทุกๆวันก็ดีสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทุกๆวันก็ดีหรือมิฉะนั้นเราเจริญกรรมฐานเป็นประจำทุกๆวันก็ดีถือว่าเป็นอาจิณกรรมอันหนึ่งให้เราเปรียบเทียบกันดูว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราจะต้องประกอบกรรมอยู่เสมอทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ แต่กรรมที่เราทำอยู่เสมอนั้นเป็นกรรมประเภทไหน เราทำกรรมดีมากหรือกรรมชั่วมาก หรือทำบาปมากทำบุญมากต้องเปรียบเทียบกันดู ถ้าวันไหนทำบาปมากทำบุญน้อย วันนั้นก็ขาดทุนถ้าวันไหนทำบุญมาก ทำบาปน้อยวันนั้นก็ได้กำไรเพราะฉะนั้นผู้ที่ฉลาดเนี่ยจึงพยายามใช้เวลาเนี่ย ให้เป็นบุญการใช้เวลาให้เป็นบุญนั้นก็คือไม่ปล่อยให้ชีวิตเนี่ยว่างเปล่า ไม่ปล่อยให้ชีวิตนี้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอกุศลแต่ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์หางานทำและงานที่ทำนั้นก็เป็นงานที่เป็นประโยชน์เช่นวันหนึ่ง เราจะต้องใช้ชีวิตทำงานประมาณสิบสองชั่วโมงที่เราจะต้องลืมตาก่อนก่อนที่เราจะนอนเนี่ย เวลาที่ทำงานทำการต่างๆเนี่ยถึงสิบสองชั่วโมงในสิบสองชั่วโมงนี้ถ้าเราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทุกๆชั่วโมงนะเราได้กำไรไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ส่วนตนประโยชน์คนอื่นหรือประโยชน์แก่สาธารณชนหรือประโยชน์แก่ศาสนาเราใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์หมดไปในทางที่เป็นประโยชน์นะเราได้กำไร ถ้าหมดไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์นะเราขาดทุนแม้อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยก็ขาดทุนขาดทุนตรงที่ว่าเวลาเสียไปแล้วเราไม่ได้ใช้เวลาที่เสียไปเนี่ยให้เป็นประโยชน์เราก็ขาดทุนเพราะฉะนั้นบางท่านจึงพยายามหางานทำจะเป็นงานกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยทำไม่สอนหนังสือก็ต้องไปช่วยงานสังคมสงเคราะห์ไปช่วยงานอะไรต่ออะไรเนี่ย อาสาสมัครช่วยงานคนอื่นก็ยังดี ถ้างานของเราไม่มีก็ไปช่วยคนอื่นเขาทำ หรือมิฉะนั้นก็ปฏิบัติเพื่อตน เช่นเจริญสมถะเจริญวิปัสสนากรรมฐาน สวดมนต์ไหว้พระ หรือศึกษาธรรมวินัย อะไรเหล่านี้น่าเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแต่ถ้าเสียไปอย่างอื่นแล้วก็เป็นอกุศลเป็นการสูญเสียที่ขาดทุนบางคนนั่งเล่นไพ่ทั้งวันทั้งคืนขาดทุนตลอดวันตลอดคืนหรือไปนั่งดูหนังดูละครก็ขาดทุนแล้วถ้าไม่ใช้สติสัมปชัญญะคอยพิจารณาก็ขาดทุนหรือบางทีนั่งคุยกันทั้งวัน แต่การคุยกันทั้งวันนั้นเป็นการนินทาเขาทั้งวันก็ขาดทุนอีกไม่ได้กำไรเพราะฉะนั้น เราจึงควรใช้วันเวลา ทำอาจิณกรรมเนี่ยอยู่เสมอๆทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นคุณเราก็จะได้รับประโยชน์โดยสมบูรณ์อาจิณกรรมอันนี้ก็จะมีอิทธิพลเมื่อตอนใกล้ตายถ้าเป็นกุศลก็จะบันดาลให้อาสนกรรมนั้น เกิดขึ้นที่เป็นกุศลที่เป็นกุศลเนี่ยเกิดขึ้นมาตอนใกล้ตายอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมีกำลังมากขึ้น ทำให้เราได้รับผลในชาติที่สองต่อไปฉะนั้นกรรมอันใดที่ท่านทั้งหลายทำอยู่เนืองๆน่ะดีกว่าทำแล้วเลิกทำ อาตมาเคยเตือนโยมหลายท่านบางท่านบอกว่า ทำกุศลแล้วก็แล้วกัน หมายถึงว่า เมื่อเรามีเงินก้อนหนึ่งเนี่ย เราไปสร้างกุศลทำให้เต็มที่ก้อนเดียวแล้วก็หยุดทำ ไม่ต้องทำต่อไป และจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรก็เคยทำมาครั้งหนึ่งแล้ว นานมาแล้วเคยทำมาครั้งหนึ่งไม่ดีสู้ทำครั้งหนึ่งน้อยๆไม่ได้แต่ให้ทำอยู่ทุกๆวัน เพราะการทำน้อยๆเนี่ยและเราทำอยู่ทุกๆวันเนี่ยมันเป็นอาจิณกรรม ทำอยู่เสมอแม้ว่าจะเล็กน้อยเนี่ยเราทำทำเอาไว้ ยิ่งทำเช้าทำบ่ายทำเย็นได้ยิ่งดีเช่นแทนที่เราจะทำทีเดียวหมดเนี่ยเราทำหลายๆครั้ง หลายๆหน การทำอยู่บ่อยๆเสมอๆเนี่ยมันก็ทำให้กุศลจิตเกิดหลายๆครั้ง อย่างน้อยกุศลจิตก็เกิดวันหนึ่งหลายๆเวลา อย่างเนี้ยได้กุศลมากกว่า เพราะว่าการทำกุศลเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราทำอยู่เสมอทุกๆวันเป็นอาจิณกรรมอยู่อย่างเนี้ยทำให้มหากุศลจิตเนี่ยเกิดบ่อยครั้ง แล้วก็อกุศลก็เกิดน้อยลงดีกว่าทำแล้วนานๆทำครั้งหนึ่งแล้วก็เลิกทำควรทำอยู่เสมอเป็นประจำทุกๆวัน นี่เป็นอาจิณกรรม ข้อสี่กตัตตากรรมกตัตตากรรมนี่หมายถึงว่ากรรมอันใดที่ไม่อยู่ในประเภทครุกรรมคือไม่เป็นครุกรรมไม่เป็นอาสนกรรม ไม่เป็น อาจิณกรรมกรรมอันนั้นก็เป็นกตัตตากรรมกตัตตากรรมเนี่ยแปลว่ากรรมที่ทำด้วยความไม่เต็มใจ คือไม่เต็มใจทำทำสักแต่ว่าทำไปเท่านั้นเอง ไม่คิดว่าจะเป็นเป็นการกระทำ ถือว่าไม่มีเจตนาอย่างสมบูรณ์ในการประกอบกรรม หรือบางที เป็นไปด้วยอำนาจแห่งความเผลอเลอ กรรมอันนี้ก็เป็นกตัตตากรรมเช่นอย่างเราเดินไปโดยไม่มีเจตนาจะไปเหยียบมดเหยียบแมลงให้มันตาย แต่มันก็ไปถูกตายเข้าอย่างเนี้ยเป็นกตัตตากรรมซึ่งกตัตตากรรมอันนี้ก็ไม่สูญให้ผลอีกเหมือนกัน แล้วก็ให้ผลในลักษณะที่ไม่เจตนาแต่ผลมันก็มีบางครั้งเดินเดินไปเหยียบหนามเข้าเดินไปสะดุดเข้า ศีรษะไปโขลกกับประตูเข้าเดินไปชนอะไรเข้ามันก็ไม่มีเจตนา นี่ก็เป็นกรรมเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นกตัตตากรรมนี่ก็เป็นกรรมที่ที่ผู้ทำเนี่ยไม่มีเจตนาไม่มีความตั้งใจจะทำที่สมบูรณ์สักแต่ว่าทำไปเท่านั้น ก็เป็นกตัตตากรรม แล้วก็กตัตตากรรมเนี่ยส่วนมากก็มีมาก แม้เราจะไม่ได้ระลึกถึงแม้เราจะไม่รู้ แต่มันก็มีผลเหมือนกันทำด้วยความไม่รู้อย่างเราเดินไปเหยียบมดตายตัวหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเหยียบมดตายตัวหนึ่งแล้ว หรือไปทำสัตว์ตาย เราไม่รู้เลยแต่มันก็เป็นกรรมเป็นกตัตตากรรมเนี่ยท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูก็ได้บางครั้งความดีท่านก็ไม่ได้เจตนา ว่าท่านจะทำแล้วก็ลืมไปแล้วด้วยไม่รู้ว่าทำดีอะไรบ้างแต่ถึงกระนั้นผลแห่งกรรมดีนั้นก็มีอยู่แม้จะเล็กๆน้อยๆแม้จะทำด้วยความไม่เต็มใจแต่ผลแห่งกรรมดีก็มีอยู่เป็นกตัตตากรรม บางทีเราแม้แต่ความดีบางคนก็ทำด้วยความไม่เต็มใจ ทำทำไปอย่างนั้นน่ะเช่นเขาแจกฎีกามาลำคาญก็ใส่ไปสักสลึงหนึ่งโดยไม่ได้จบไม่ได้อธิษฐานอะไรหรอกแต่ก็มีผลเหมือนกัน ได้ผลเหมือนกันแต่ก็ได้ผลน้อยเพราะฉะนั้นการกระทำอะไรทั้งปวงตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นกรรมทั้งสิ้นขอให้เราได้พิจารณาดู ว่าในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ทำครุกรรม ไม่มีครุกรรมก็มีอาสันนกรรมมีอาจิณกรรมมีกตัตตากรรมมีกันอยู่ทุกๆคนทีนี้ในกรรมทั้งสี่ประเภทนี้ท่านก็แยกไปฝ่ายกุศลกับอกุศลครุกรรมที่เป็นอกุศลก็คืออนันตริยกรรม อนันตริยกรรมห้า คำว่าอนันตริยกรรมในความจริงก็มีทั้งกุศลอกุศล ถ้าปัญจานันตริยกรรมก็หมายถึงอนันตริยกรรมห้า ถ้าเป็นฝ่ายกุศลก็หมายถึงมหคตกรรมเก้า ท่านทั้งหลายอาจจะแปลกใจว่าทำไมนิพพานเนี่ย จึงไม่จัดเป็นครุกรรม ก็เพราะว่านิพพานนั้นพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นกรรมที่หนักก็จริงแต่ว่าไม่ใช่กรรมที่จะไม่ใช่เป็นผู้สนองผลคำว่ากรรมนี่หมายถึงต้องมีวิบากเพราะฉะนั้นโลกุตระเนี่ยจึงไม่จัดเป็นมหคตกรรม เพราะว่าเป็นเป็นโลกุตระธรรมที่ยังภพชาติให้สิ้นสุดลงถ้าถึงโลกุตระธรรมแล้วผลแห่งกรรมทั้งหลายเนี่ยก็เป็นอันว่ายุติเป็นอโหสิกรรมไปทั้งหมดเพราะว่านิพพานนั้น ทำให้วัฏฏะสงสารเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วเราก็ไม่ต้องเวียนตายเวียนเกิดในการที่จะเสวยผลของกรรมกันต่อไป เพราะว่าธรรมชาติที่จะไปเสวยวิบากกรรมนั้นก็คือรูปกับนาม รูปนามเนี่ยหมายถึงร่างกายกับจิตใจเนี่ยจะเป็นผู้ไปเสวยกรรม และก็รูปนามที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นผลของกรรมท่านจึงใช้คำอีกคำหนึ่งว่าวิปากขันธ์หรือวิบากขันธ์ วิบากขันธ์วิบากกรรมวิบากเนี่ยแปลว่าผล วิบากขันธ์ก็หมายถึงขันธ์ที่เป็นผลของกรรมอย่างเราได้รูปธรรมนามธรรมมาอย่างเนี้ยก็เป็นผลของกรรมในอดีตที่ส่งผลมา ให้มีรูปธรรมนามธรรมอย่างนี้และรูปธรรมนามธรรมเนี่ยจะเสวยวิบากกรรมอย่างไรมันก็เสวยที่ตรงนี้มีรูปมีนามมันก็เสวยกรรมกันที่ตรงนี้ถามว่ากรรมมันสนองที่ตรงไหนก็สนองที่รูปกับที่นามเนี่ยที่รูปนั้นก็คือรูปของเราเนี่ยจะต้องเจ็บต้องปวด จะต้องทรมาน หลายๆอย่างอาจจะเจ็บปวดเพราะศาสตราวุธอาจจะเจ็บปวดเพราะโรคภัยไข้เจ็บอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งมันก็จะสนองที่ที่กายนี้เป็นทุกขสหคตะ กายวิญญาณ ส่วนนามธรรมนั้นมันก็จะให้ผลทางตาหูจมูกลิ้นและก็ทางใจก็ให้ผลทางอายตนะต่างๆเนี่ยที่เราได้เสวยวิบากกันอยู่ฉะนั้นเราจะ สังเกตได้ ในชีวิตประจำวันของเรานี้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยทั้งหกทางเนี่ย จะเป็นผู้เสวยกรรมอยู่ตลอดเวลา ถ้าตาเราเห็นรูปที่ดีนั่นก็เป็นอำนาจของกุศลวิบากผลของกุศล เราได้ยินเสียงดีๆก็เป็นผลของกุศล เราได้กลิ่นที่ดีๆก็เป็น เป็นผลของกุศลได้ลิ้มรสที่ดีก็เป็นผลของกุศล ได้สัมผัสทางกายที่ดีก็เป็นผลของกุศล ได้นึกคิดทางใจที่ดีก็เป็นผลของกุศลแต่ถ้าได้สัมผัสได้เห็นได้ยิน ได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้สัมผัสได้นึกคิดในเรื่องไม่ดีนั่นก็เป็นเรื่องของอกุศลเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเสวยกันอยู่เป็นประจำทุกๆวัน แต่ว่าเราจะสังเกตกันหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าท่านทั้งหลาย หัดสังเกตดูเราจะพบว่าผลแห่งกรรมเนี่ยมันมันสนองกันอยู่ตลอดเวลาเราเสวยกันอยู่ตลอดเวลามากบ้างน้อยบ้างทั้งที่ดีทั้งที่ไม่ดีนี่เป็นด้วยอำนาจของผลแห่งกรรมเพราะฉะนั้นผู้ที่มีบุญหนักสักใหญ่ ผู้ที่มีบุญอำนาจวาสนาเนี่ยท่านก็จะได้เสวยแต่กรรมดีตลอดเวลา ได้เห็นแต่สิ่งที่ดีตลอดเวลา จะไปไหนก็เห็นแต่สิ่งที่ดีได้ยินแต่เสียงที่ดีแต่ก็ ไม่ได้เสวยเช่นนี้ทั้งหมดต้องมีไม่ดีสลับกันไปฉะนั้นบางคน ได้เสวยผลแห่งกรรมดีอันนี้แต่ก็ ไปไม่ดีอีกทางหนึ่งก็มีเช่นสุขกายจริงแต่ว่าไม่สุขใจ บางคนสุขใจจริงแต่ไม่สบายกาย อะไรทำนองเนี่ยคือมันมันมีทั้งกุศลอกุศลที่ต้องเสวยผลอยู่บางคนก็ถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเป็นทุกข์ตลอดตลอดชีวิตอยู่ด้วยความเจ็บความปวด อยู่ด้วยความทรมานนี่เป็นเรื่องของของกรรมที่ที่เราเสวยในประวัติการ จากอดีตอดีตทั้งอดีตในชาติก่อนและอดีตในชาตินี้ซึ่งก็มีทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นในบรรดากรรมทั้งสี่ประเภทเนี่ยถ้าเราจะประกอบกรรมก็ขอให้ทำกรรมที่เป็นกุศล มหคตกุศลกรรมนั้นเราทำไม่ได้ ก็ขอให้ทำ พวกอาสนกรรมอาจิณกรรม ที่เป็นกุศลเข้าไว้ อาจิณกรรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตปัจจุบันของมนุษย์ว่ามนุษย์เราเนี่ยที่อยู่จำเจกันทุกๆวันเนี่ย เราทำกรรมอะไรบ้าง เพราะว่างานของมนุษย์เนี่ยบาง บางคนน่าสงสาร บางคนอยู่ด้วยบาปเช่นอย่างคนมีอาชีพฆ่าเป็ดฆ่าไก่ขาย ฆ่าวัวฆ่าควายขายฆ่าหมูขายมันก็จำเจอยู่กับบาป หรือบางทีฆ่ากุ้งฆ่าปลาอันนี้แม่ครัวหนักหน่อยคือต้องต้องฆ่าสัตว์ทุกวันอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นอาจิณกรรมที่เป็นอกุศลบางคนต้องฆ่าสัตว์เป็นๆทุกๆวันแล้วก็ ผู้ที่ติดในรถทั้งหลายก็ต้องกินสัตว์เป็นๆด้วยสัตว์ตายๆก็ไม่กินแม่ครัวก็เลยต้องทำกรรมทำอาจิณกรรมอยู่เสมอๆบางคนได้อาจิณกรรมที่ดีก็คือได้บำเพ็ญกุศลเนี่ยตลอดทั้งวัน ทำแต่เรื่องที่เป็นกุศลทำแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์อันนี้ก็เป็นอาจิณกรรมที่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้ให้เลือกทำเอาว่าเราจะเลือกทำกรรมชนิดไหนแม้แต่งานที่ทำเนี่ยถ้าทำงานไม่ถูกก็เต็มไปด้วยอกุศลงานบางอย่างเต็มไปด้วยบาปแต่งานบางอย่างก็เต็มไปด้วยบุญบางคนทำแต่บาปอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาเป็นหน้าที่ของของเราทุกคนว่าเราจะเลือกทำงานชนิดไหน เราจะทำกรรมชนิดไหนที่เป็นอาจิณกรรมจะเป็นกุศลหรืออกุศลเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกท่านควรจะเลือกเอานี่เป็น เป็นประเภทของกรรมที่นำมาบรรยาย ในวันนี้ ซึ่ง ก็ยังเหลืออีกหนึ่งหมวดที่เราจะต้องศึกษากันเกี่ยวกับหน้าที่ของกรรม หน้าที่ของกรรมคือกรรมแต่ละประเภทเนี่ย มันก็มีหน้าที่ว่ากรรมมันเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรมันจัดสรรอย่างไรอย่างที่ว่ากรรมจำแนกสัตว์หรือเป็นผู้จัดสรรสัตว์เนี่ยกรรมอะไรจัดสรรทำหน้าที่อย่างไรกรรมนั้นก็มีหน้าที่อยู่ ซึ่งจะได้นำมาบรรยาย ในวันอาทิตย์ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจกันแต่เพียงประเภทของกรรมทั้งสี่ประเภทคือครุกรรมอาสนกรรมอาจิณกรรมและกตัตตากรรม จะได้เป็นประโยชน์ในการประกอบกรรมในชีวิตของเราทุกๆคน วันนี้การบรรยายก็พอสมควรแก่เวลาอาตมาขอยุติลงไว้แต่เพียงนี้
การกระทำบ่อยๆ เรียกว่าอาจิณกรรม ตามที่หลวงหลวงพ่อท่านบรรยาย ทำดีทุกวันทุกวัน เกิดเป็นกรรม กรรมนิมิต คตินิมิต ติดตามตนไป ทั้งชาตินี้และชาติหน้าทุกภพทุกชาติ ทำความดี ความดี จะส่งผลให้เราไปเกิดที่ดี มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายเหมือนดังเช่นทุกวันนี้ หวังว่าทุกท่าน คงทำแต่ความดี เจริญพร